มาพี่น้องกินข้าวนำกันครับผม แกงกะทิ ไข่ต้ม แล้วก็ หมู ขาหมูหัน ผัก มีแต่ผักกวางตุ้งครับผม แล้วก็แจ่วตาหน่อยตำแจ่ว พริกสด พริกน้ำปลา นะกินข้าวนำกันครับผม นะสวัสดีนะครับผม
สวัสดีจ้าพี่น้อง
แซ่บน้ำกันครับผม
มากินข้าวนำกันจ้า มาเด้อจ้า
กราบสวัสดีครับผม นะ สอนครบแล้วบ่ครับ
กินข้าวนำกันจ้าพี่น้อง
แจ่วตาหน่อยไหม สุดยอดความแซ่บเลยนี่ เด็กทำไมชอบกวนเวลากินข้าว หืม มื้อนี้กินข้าวหุง
อ้าว ผักยาเด่น เราขายปลาส้มข่อยก็เลยย่างไปหาเรา
เจ้า แล้วมาขาย แล้วบอกเขาอยู่ แม่จะมาขาย ปลาอยู่ตลาดนัดอยู่น่ะ บ่ต้องหั่น สีกินเลย หมูหันไง
ใส่ตู้เย็นไว้เพียง
แจ่วพริกไหมชิมมึงไหมแบบ แซ่บ นี่จะน่าแซ่บๆครับ เดี๋ยว
เห็นเลยเฮ้ย
เดี๋ยว
อ่ะ
มันสุกแล้ว
เอามาอุ่นซื่อ
ผักสด
เล่นไม่ได้นะคะ
แกงกะทิแล้วสุดยอดแล้ว สอดกลางสองขั้นเลย ยังไม่ได้ทากัน
ชากันช่วยที่เรียกแล้วที่
อืม อืม ยังครับ
เผ็ด
เห็นยัง เผ็ดพริกแกงป่ะ ขอเริ่มกินยา แล้วไปเอายามากินเลยเนาะ เนี่ยวันนี้ก่อนเดี๋ยวพ่อไปเอายาก่อน
ลวกกินพี่น้อง มันอ่อนๆ
ลืมกินยา โอ้น้ำเผ็ด หมอสั่งให้กินยา เอา ยางตำมันให้กินมื้อละ3หน่วย
กินรสเจ้า ข่อยกินบ่ได้ข่อยเผ็ด แต่ว่าเพิ่นว่ามันบ่เผ็ด
เพิ่นบอกว่าอย่างต่ำ นายทองอินกินวันละ3ลูกนะ เจ้าจะได้ไม่จนเจ้าจะได้ร่ำรวยร่ำรวยว่าซั่นเพิ่นว่า คุณหมอบอก หมอโรงพยาบาลนะบอก ตื่นเช้ามากินเลย
ข่อยกินจักกระสอบก็น่าซั่น
กินแล้วบ่จน
ชื่อ เงียบ นี่อึด อึด อึด อ่ะ เล่นไม่ได้หม้อข้าวนี่
นี่ด้วยแซ่บมาก ขอการันตีเลย
เอา
กินกับข้าวปุ้นก็ได้เด้อ หมูใส่ส่วนสันคอมันก็ได้เด้อพี่น้องเด้อ มันจังมาก มันจังแซ่บ
จ๋า จ๋าลูกจ๋า เบิ่ง เบิ่ง เบิ่งแม่จ๋าเอานี่ให้เบิ่ง เบิ่ง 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 ใส่วะ แม่จ๋าสิเอาหยังให้อีหลาแม่จ๋าวะ ไม่หยังในนี่วะ โอ้ย เสื้อผ้าอีหลานี่ เสื้อผ้าอีหลาแม่จ๋าเดี๋ยวนี้ อีหลาใส่ชุดใด
หั่นแล้วก็บ่ได้ไปให้ผู้ใดหั่นเนาะพี่น้อง ปาด
ข่อยอิ่มแล้วเด้อเฒ่า ข่อยอิ่มแล้ว
แซ่บเด้อวะ อิ่มบ่ เสียดายเขา ติดหีมาก็ได้แล่นกินนำเด้อ เกิดสงคราม
พี่เน่ พี่เน่จ๋า พี่เน่ แม่จ๋าจะพูดอะไรให้ฟัง พี่เน่ อันนี้พี่เน่เล่นไม่ได้นะคะ อันนี้มันเป็นหม้อหุงข้าว รู้ไหมลูก เล่นไม่ได้ มันไม่ใช่ของเล่น รู้ไหมคะ ไปแม่เอาไปนอน แม่เอามันไปนอนก่อนนะ
ครับ
ให้พ่อกินข้าว คือกินข้าวหลายแท้
แซ่บเนาะ แม่ปิดกล้องให้แน่ ไง ได้จักนาทีแล้ว
เบิ่งหม่องไหน
มีตัวเลขขึ้นเลยจักนาที
9
ไปครับ สวัสดีครับ